สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องกุ้งเช่นเคยนะคะ น้องกุ้งพอเพียง วายพีพี Auto วันนี้เรามาในช่วงรถเข้าใหม่นะคะ วันนี้เราจะพามาชมนะคะ เจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Sienta นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว V เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มีความบันเทิงครบครันนะคะ มีจอด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วน้องกุ้งจะมามาพามาชมรถที่เข้าใหม่สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าว่าจะเดิมขนาดไหนเข้ามาชมใกล้ๆกันเลยค่ะ ไล่จากไฟหน้าเลยค่ะ ไฟหน้าก็ยังสวยงามเหมือนเดิมใสแจ๋วนะคะอ่าไล่มานะคะ กระจังหน้ากันชนหน้านี่ ไม่ต้องยังไม่เห็นรอยนะคะ ยังไม่มีอ่าด้านหน้านี่ไม่ต้องมีเก็บสีเลยนะคะ
ครับ
อ่ากระจกมองข้างนะคะ ก็สวยงามนะคะหนูนี้มีมีมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าไล่มาค่ะ
แล้วมีไฟ
ไฟนะสาดยาวไปถึงโน่นเลยน้องแบงค์สีนะคะ ไม่ต้องเก็บสักชิ้นเลยนะคะ ที่มองจากตาเปล่าเนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้นะคะเป็น
ยังกิ๊กอยู่เลยนะฮะเรื่องสี
ใช่ตัวนี้นะคะเป็นระบบ Push Start Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเปิดได้จากตรงนี้ เปิดจากเปิดมือมือเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเปิดจากกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ
อ๋อสามารถพับเปิดได้เลย
ใช่แล้วอ่ามาดูภายในกันจ้า
ครับผม
อ่าภายในของเขานะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ มีมาพร้อมเบาะหนังอ่าเบาะหนังเขาก็จะเป็นเบาะหนังดำแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำตาลเนาะได้สีส้มนะ เย็บด้วยด้ายสีส้มนะคะ น้องแบงค์
ครับพี่
จ้ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจอ Android เรียบร้อยนะคะ หน้าจอจาก Toyota นะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เลขไมล์แค่แสนแปดพันสามร้อยกิโลเท่านั้นนะคะ
นี่ครับเลขมาอยู่ตรงนี้
อ่าในส่วนของประตูนะคะ ประตูข้างหลังไฟฟ้าของเขาก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะสองฝั่งอ่าซ้ายขวาใช่
อ๋อ จะเปิดได้เลย
แล้วก็กดจากรีโมทได้ค่ะน้องแบงค์นี่ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะอ่ะเราจะสาธิตวิธีการเปิดจากรีโมทนะคะ กดแช่ไว้เลยจ้ะอ่า
อ่า
เปิดได้ทั้งสองข้างพร้อมกันนะ อ่า เป็นไงบ้างคะใช่
อ๋อข้างก็เปิดได้เหมือนกัน
เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่อเนกประสงค์สุดๆเลยค่ะน้องแบงค์ใช้งานง่ายขึ้นงานง่ายนะ
ครับผม
คน คนเฒ่าคนแก่เนาะ ก้าวง่าย เพราะว่ามันไม่สูงไง
ไม่สูงมากใช่ครับพี่
ค่ะ อืม ไป เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ
ครับผม
ไล่มาค่ะนะคะ ไฟของเขาก็ยังเดิมๆ สวยๆ ไม่มีรอยแตกอะไรนะคะน้องแบงค์นี่ค่ะสัญลักษณ์ตัว
ไม่มีรอยแตกอะไรเลยนะครับ
V นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยค่ะ ไปเปิดด้านหลังแล้วนะคะแทนแทนแท โอ้โห กว้างมากเลยนะคะ
กว้างมากครับ
อันนี้สามารถเก็บเก็บของได้เนาะ แต่น้องแบงค์
ครับพี่
เบาะหลังตรงนี้นะคะ มันจะมีเบาะแถวที่สามอีกนะ
มีเบาะแถวที่สามซ่อนอยู่
ใช่แล้วมันซ่อนอยู่ค่ะ ถ้าเราไม่ใช้นะ แถวที่สามเราก็
แล้วก็พับเก็บอย่างนี้
พับเก็บได้เลยนะคะ แล้วก็แอร์ของเขานะคะ มีสองตอนนะ
มีตรงนั้นนะฮะ
อ่ามีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ
ใช่ครับ
นะคะ คนที่นั่งข้างหลังนะคะ แก้วน้ำนะคะ วางได้เยอะเลยนะคะ มีทั้งสองฝั่งเนาะ ได้ เดี๋ยวพี่จะเอ่อสาธิตวิธีการเอาเบาะออกเนาะ
ได้ครับ
อ่า ตัวนี้นะคะ ต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะลูกค้า
แล้วก็เอาแผ่นครอบออกก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ชิป แล้วก็พับเบาะตัวนี้ลงนะคะ ตัวนี้ต้องพับเก็บก่อนนะ
ครับ
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวนะ มัน มันแบบ เนี่ยมันทำได้ไงเนี่ย โอ้โห ดูสิน้องแบงค์ พี่ยังทำได้เนี่ย
โอ้โห นะฮะ
ขึ้นยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ
A few moments later.
อ่าค่ะ มาดูนะคะ วิธีการเอาเบาะขึ้นนะคะ สง่าสะดวกสบายนะคะ สภาพเบาะนี่คือยังใหม่มากเลยนะคะ เอนง่ายเนาะ วิธีการก็คือกดจากตรงนี้ได้เลยค่ะ มันจะมีปุ่มเหนียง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  ตัวนี้นะคะ เรียกว่าเหนียงนะ อ่า ปรับแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงนะคะ อ่า นะคะ เป็นไงบ้างคะ สภาพเบาะสวยเนาะ ใหม่มากอ่ะน้องแบงค์
ใช่ครับพี่ใหม่มากเลย
เอื้อ อ่า เป็นไง สะดวกสบายนะคะ สวยงาม
ครับผมแล้ววิธีเอาเบาะอันนี้เราลงไงอะพี่
อยากได้ เบาะอันนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถทำแบบนี้ได้ มา
อ๋อลง
ใช่แล้ว
อ๋อลงอย่างนี้เลย
อ่า นี่ไง
ครับผม
อ่า เจ็ดที่นั่งแล้วค่ะ
ครับอันนี้ก็เจ็ดที่นั่งแล้วนะฮะโอ้สะดวกสบายนะฮะพี่กุ้ง
ใช่แล้ว อ่ะ นี่ค่ะ อีกอันนึงนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวมากเลยน้องแบงค์ หน้าจอ
อ่ายังมีจอทีวีพับลงมาอีก
ใช่แล้วค่ะ
นะครับระหว่างเดินทางไกลๆนะพี่เนาะ
อ่า ไม่เบื่อแน่นอนค่ะ เพิ่มอรรถรสเพิ่มสีสันนะคะ
โอเคครับผม
เด็กๆ เด็กๆ นิ่งเลยแหละน้องแบงค์ <laughs> โอเค
แล้วพี่เนาะ ว่าไม่วุ่นวายกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยกำลังขับรถอยู่
ใช่ ใช่แล้วค่ะ โอเค เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราชมรถเข้าใหม่แล้วนะคะ ลูกค้านะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถมาดูรถของเราได้ที่รามอินทรากมเจ็ดนะคะ เต็นท์ วาย พี พี Auto นะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราถ้าเราทำความสะอาดเสร็จ เดี๋ยวเราจะพามาชมอีกรอบนึงนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ในส่วนของราคานะคะรถเข้าใหม่จริงๆค่ะ ลูกค้าราคายังไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ลูกค้าจะทราบราคารายละเอียดการผ่อนด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องกุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ